สวัสดีครับจาก ENDUPAK นะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ สารดูดความชื้นและป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียเดอมาร์โก้นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งสามารถใช้งาน กับผลิตภัณฑ์ในบ้านเรือน รวมถึงสามารถใช้กับอาหารได้เป็น food grade นะครับ ได้รับการอนุมัติจากอย.ของทางประเทศเกาหลี โดยวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะครับ คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยเจอปัญหาเวลาที่เราไปออกกำลังกายเสร็จ พวกสายนาฬิกาที่เป็นสายผ้าประเภทนี้นะครับ รวมถึง หูฟัง ที่ใช้ในการออกกำลังกายต่างๆ ก็จะมีต้องสัมผัสกับเหงื่อนะครับ เวลาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเรา อาจจะเจอปัญหาเรื่อง เชื้อราแล้วก็มีกลิ่นอับต่างๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตวิธีการใช้เดอมาโก้นะครับผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย เพื่อดูแลรักษาอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เราฉีกซองออกนะครับ หลังจากฉีกซองเสร็จแล้วเนี่ยด้านในก็จะ เห็นเป็นซองของเดอมาโก้หน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราอาจจะต้องหาถุงซิปนะครับ หรือซอง พลาสติกที่สามารถปิดสนิทได้นะครับ โดยการใส่เดอมาโก้ลงไป แล้วก็ จัดเก็บตัวอุปกรณ์ที่ใช้ออกกำลังกายลงไปนะครับ เพียงแค่นี้ เราก็ปิด ซองให้สนิทนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์ออกกำลังกายของเราก็จะ ได้รับการดูแลอย่างดีให้ปราศจากเชื้อราและแบคทีเรียได้ครับ ขอบคุณครับ